ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับผมนนท์นะครับแล้ววันนี้จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ Diamond นะครับชื่อเพลงว่า B.I.G Big Hit นะครับเพลงนี้ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเพลงนี้นะครับได้แรปเปอร์ขวัญใจของผมมา featuring ด้วยนะครับนั่นก็คือ OG-ANIC นะครับ ก็ไม่เป็นการไม่เสียเวลาเลยแล้วกันนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเพลง B I G slash Big Hit นะครับ Diamond feat OG-ANIC พร้อมกันเลยครับทำไมต้องตั้งชื่อเพลงให้อ่านยากๆด้วย น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ OG-ANIC feat กับ Diamond นะครับ
สัตว์สัตว์
สัตว์
อ่า เอ้ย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 กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิตแล้วผมนั้นไม่ได้กินโปรอย่าเพิ่งใส่ยาลงกระติก
อ่ะ เออ
เอาจริงๆผมเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวจะติดอ่าจิบเบาๆนิดๆแต่ก็มาซักดิกเอาคุยกันดิกกูไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบพูดว่า bitch อ่าสลับกับคำไทยประดิษฐ์มึงรู้ว่าพวกกูโคตรลิดพวกเชียนั้นอยากจะเอาอะไรกันดิแดกเหล้าเบียร์ตีกันแทบตายไม่เข้าใจว่าทำไมกัญชามันผิดดูบุหรี่กูก็ไม่เอากูดูดพอตแม่งก็ผิดจุ๊บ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 
อ๋อ
ทิ้งรอยลิปสติกผสมโค้กแอลกอฮอล์แล้วก็ mix อ่าไอ้กูแม่งพุ่งเลยสัสกูแม่งเกิดมาใช้ชีวิตเพราะชีวิตกูไม่มี
กวนตีน
limit กูไม่ยอมให้ใครมาลิขิตแล้วถ้าไม่เรียนสายเขียวกูไม่เป็นนิสิตกูอายุสิบแปดมึงไม่ต้องเช็ควิกิตอนนี้กูยังไม่บรรลุนิติแต่ว่ากูแม่งทะลุมิติครูเขาบอกว่าอย่ามีทิฐิแต่ว่าผมมีเนื้อ
เออ ทะลุมิติ
organic smoke smoke อยู่กับออร์แกนิกอ่าแล้วนั่นคือพี่บิ๊กบิ๊กพากูฮิตฮิตจนตาจะปิด
ไอ้เฮียแม่งหลุดว่ะทั้งที่กูไม่ได้อยากจะหลุดอะแต่เนื้อโอ
โอ้
จี แม่งสุดจัด ไม่ว่าจะบูดรีมมันต้องโดนทีกูว่าหน้าตามึงปิดอะไอ Chinese ตากูเป็นคนจีนแต่ยังไง โอ จี ก็ so cute เอ๊ะถึงหน้ากูมีรอยริ้ว คนก็งงว่าทำไมกูหลอนหลอน Diamond คนเดียวกูยังเห็นมีสองคนรำคาญเสียงหมาที่หอนหอนอยากเดินไปตบแล้วก็กดด้วยสองสองเอ้ยแต่มันจะโหดไปหรือเปล่าอ่ะจะมีคนโกรธกันหรือเปล่าอ่ะฮะแล้วใครจะโสดหรือเปล่าอ่ะมาให้พี่กดได้หรือเปล่าเย่เย่
มึงดูพี่บิ๊กบิ๊กดิโคตรคิวเติมอยู่กูเธอบอกโคตรชิลมึงดูแก๊งกูดิโคตรกิวคอนโดสวยอ่ะโคตรเวลโคตรโคตรคิววันนี้คือพวกกูมึงอะโคตรของโคตรควยกูไม่ดูนะมันมึงแล้วแหละไม่ใช่กูบอกเพลงโคตรห่วยเหมือนว่ามึงไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลยสัตว์เดินมาต้องคุยอะไรมึงโคตรกัดหรือว่าสมองสมองมึงล้วนหนักถ้าไปโชว์โฟอ๋ออะชัวจัดอ่ะมาเห่ามาอ้อยก็โดนกัดดูคนคนนั้นที่ดูอารมณ์จัดเหมือนไม่มีใครคบคงจะหลุดทรงจัดชิงช่องแชงกูเก็บไว้ในฝักมาเป็นคมในฝักมึงระวังโดนปักแล้วกูโคตรเฟี้ยวคนบอกว่าโดนจัดอ่ะแล้วมึงน่าเบื่อกูกลัวคนหลับกูไม่มีคมแฝกแต่มีดกลัวคมจัดยำยำยำต้องระวังโดนบาดอาจจะต้องเก็บกวาดให้สะอาดเนื้อนั้นมันอยู่ข้างในถาดแต่ว่ามานั้นมันอยู่ข้างในปากมึงอยากถามมึงไปคุยอะไรไว้สัตว์
โคตรกวนตีน เออ ไอ้เหี้ย โคตรปั่นเพลงโคตรปั่น เพลงโคตรปั่นเพลงโคตรปั่นเลย อ่า <laughs> โอ้เพลงนี้แม่งโหปวดขมับเลยสัตว์ คือมันจะยำเนื้ออย่างเดียวเลยเพลงนี้นะครับเพื่อนๆเพลงนี้มันเหมือนแบบ เออ DIAMOND มาฟรีสไตล์กับ OG-ANIC เพื่อนๆแบบมันไม่เหมือนเพลงที่เขียนมาแล้วอ่ะมันเหมือนฟรีสไตล์อ่ะโอ้แม่งโคตรเจ๋งเลยคือ DIAMOND แม่งเฟี้ยวมากเพลงนี้แม่งเฟี้ยวจริงๆแม่งกวนตีนอ่ะเนื้อเพลงก็กวนส้นตีนนะครับแล้วแบบ OG-ANIC อะเพื่อนๆผมไม่ได้ฟัง OG-ANIC feel นี้มานานมากอ่ะ <laughs> คือเมื่อก่อนผมเคยฟัง OG-ANIC แบบว่าสดอ่ะโหไม่กวนตีนมากแล้วแบบหลังๆก็เหมือนฟังแต่เป็นเพลงเป็นเพลงแบบเพลงรักใช่ไหมเออเขาก็จะไปอีกแนวหนึ่งแต่พอกลับมาแนวนี้แม่งโอ้แม่งใช่อ่ะ OG-ANIC แม่งกลับมาแล้วแล้ว beat เพลงนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคือ beat เบามากนะครับเน้นแบบเสียงร้องอ่ะเหมือนเพลงแม่งสดอ่ะแบบ no beat อะไรประมาณเนี้ยมีแค่เสียงแบบตึ้ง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 แค่นั้นนะครับเหมือนเสียงเครื่องดนตรีของญี่ปุ่นนะครับดนตรี beat เบาครับแต่เสียงร้องนี่ดังชัดเจนแล้วแบบมันฟังแล้วมันไอเชี่ยแม่งเหมือนดู DIAMOND สดกับ OG-ANIC สดอ่ะเออเปิดเพลงมาก็แบบไอสัตว์ไอสัตว์ <laughs> โอ้ DIAMOND แบบกวนตีนมากเอ้ยผมชอบเพลงนี้มากๆเลยนะแม่งดูแบบเป็น DIAMOND อ่ะเออแม่งคือ DIAMOND อ่ะ DIAMOND แม่งต้องเพลงแบบนี้แหละเออแล้วชอบท่อนที่แบบ OG บอกว่าอะไรนะกูเห็น DIAMOND ยังเป็นสองคนเลย <laughs> เพิ่งเมาเนื้อมานะ <laughs> เห็น DIAMOND ก็ยังเห็นเป็นสองคนเลย <laughs> ผมไม่อยู่กันได้แบบคู่นี้นะครับเพื่อนๆ อุ้ยชอบเพลงนี้ชอบมากเลยอ่ะเพลงนี้ครับสั้นๆนะครับสองนาทีกว่าๆเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม reaction เพลงนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปใช้ชีวิตอย่าประมาทและอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับวันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย